กราบสบายดีเด้อพี่น้องปองไปมาพบกับสองสาวครูบ้านนาพี่น้องมื้อนี้สาวครูสิพามาเก็บบักถั่วนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปเก็บบักถั่วน้ำสาวครู มื้อนี้สาวครูก็มาพร้อมกับหลานๆอ้าวสับถามสบายดีก่อนมานะแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะมาพบกับ สาวครูบ้านนาอีกแล้วเด้อ
<laughs> มาพี่น้อง สาวครูสิพามาเก็บหมักถั่ว พา เอฟ ซี มาเบิ่งหมักถั่ว หมักถั่วผักยาวพี่น้อง ใครบ่มีแนวตำมื้อแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ขายกิโลหนึ่งหั่น หมื่นสาม กิโลหนึ่งได้กิโลอันสิบขีดนะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย พอฝนเซาตกปึ๊บ อากาศก็ร้อนร้อน ถ่ายกล้อง ใบเหลืองเก็บสีมั่งก่อน
บ้างจ้า
เบิ่งอยู่บ่แหละขากล้องมันบ่ได้ถืออันนั้นบ่บ่ได้ถือหน้ากล้องบ่แหละ
บัว
มือกล้องกะ เอ้า อ่ะถือ ทำทำถืออืม อืม หลายคนก็ดีเนาะนี่เนาะพี่น้อง มาได้ผู้ที่เก็บเฮาก็เก็บเอานี่ฮะ
เฮ้ยจะเหยียบจะหนีไปเก็บกัน
หึ ถ้าไหนใหญ่ปานใด
ตา เขาว่าฝนตกไหน
หึ
อืมตรงนี้อ่ะ ลมลมเย็นขนาดนี้
ฝนตกก็ดีเลย
ที่ไทยอาบน้ำฝนไม่ได้
<laughs> ไผแหน่สิอาบน้ำฝนนำ
ครับ ก็เวียดก็เวียดเอาบ่นี่
อุ้ย หักซ้ำบอมจ้ะ
ไหนสักอันแล้วนับจุ๊
เอาได้มา
ย่าน โอ้โห
ไผวางเวียกมาเด้อพี่น้องเด้อเก็บบักถั่ว เอาได้หมากนี่ใหญ่เลย
โอ้เย็นเลย
อุ้ยหมากนี่เบิ่งเบิ่ง จังหน่อย สิถ่ายเอง
ว่าไงให้เพิ่นเห็นเสียตัวเพิ่นบ่เห็นกับไปไปเห็นแล้ว ต่างใจน้อยๆจังแท้
อืม
ทำแม่เขามาหาไปเดียวกัน
อืม อู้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 
เดี๋ยวจักอันแล้ว
โอ้ก็ได้หลายอัน บ่ได้ว่าได้จักอันนะ อืมให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่บักถั่วนี่หมุน จับหมุนอืม อืม หมากแล้วมันมีสองหมากเราเอาหมากหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่แม่
อืม
อืม
ว่าฮะ
โอ้ย
คือจะฟ้องชวนอยู่ที่
เจ้าของสวนหน่อยซื้ออยู่
นี่คือจะฟ้องชวน
อืม เบิ่งสิให้เบิ่งเจ้าของสวนนี่
ขึ้นอยู่คือ
ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นแม่นเจ้าของสวนพี่น้อง สาวครูสิให้เบิ่งสวนบักถั่ว เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ ให้เบิ่ง อันนี้ลูกสาว
ร้านสาวอันนี้น้องสาวบ่
อืมหลายผู้พี่น้องก็ได้
คนติดตามกันเริ่มได้เลย แล้วยูทูบเอามาไป มากับวายเวิงวายเวิงวายเวิงเอา เรื่อยยูทูบเรื่อยยูทูบอะไรเนี่ยยูทูบ ยูทูบเพจ
มักถั่วสวนนี้กำลังเก็บได้สี่เทื่อได้พี่น้อง ได้หลายสุดแม่นหั่น เก้าสิบเก้าสิบกว่าโล
เสียบ่เอาไว้ตรง
เก้าสิบสามโลเมื่อก่อน แต่ต่อมาก็สิประมาณแปดสิบโล หกสิบโล ห้าสิบโลประมาณนี้แหละ เทื่อทำอิฐเก็บได้สองโลพี่น้อง ชื่อได้หอบทำอิฐ เลย กันสิจับให้ถือวิธีกะ จับขวัญมันจั่งบ่หักเนาะ
ยามแม่บน แล้วจักอันแล้ว
ได้หลาย หลายมากอยู่
ไม่ไม่ ให้ไปใส่ใส่ ฮัลโหล
เราบ่ได้มัดเลยเนาะไปแม่ค้าเพิ่นมัดเองเพิ่น อือ อือ เอาไปหาแม่ค่ะได้มันหลายแหละ ไปอีนั่งกะย่างนำเบิดทามค่ะ
ไปไปไป อยู่กับของสวน
ลูกเจ้าของสวนว่าซะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เด้อ ในซาเล้งค่ะ น้ำลมพี่น้อง ไปเอาลูกไว้ให้
เนี่ย เนี่ย
เอาออกเด้อตัวนี้เด้อเอาออกบ่ใส่
จัดจดนี้
ร้านข่อยก็มีแต่ผู้มันๆ
ถ้าเกิดนี้ ยาย
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
อยากกินอ่ะ
อย่ากินได้อย่ากินได้
มันหากลางนั่นน่ะ
อืม อย่ากิน หมูเผากิน ไป
ไปต่อไปต่อเอฟซี
เอฟ ซี มาต่อ
จะไม่สี่เลย
แม่นหลายแท้เนาะ
อืม อันนั้นลูกเจ้าของสวนอันนี้อันนั้นเจ้าของสวนอันนี้ลูกเจ้าของสวนว่าซะ อันนี้ร้านเจ้าของสวน หลายโพดเจ้าของสวนติ พี่น้อง มือกล่องสาวครู <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ทั่วกับบ่ยาวดอก
ไป เรา
มาเบิ่งผลปลูกพี่น้อง
วัน
เบิ่ง
งาม
ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่เลยเป็นบัวลายเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้มันได้กล้วยแหละ แต่อีกประมาณสองสามมื้อ ตัวหมากที่มันน้อยๆแต่ว่าบักทั่วน่ะเก็บคู่มือคู่มือ
น่า
บักทั่วดอนพี่น้อง บักทั่วดอนทั่วด่าง
อ่ะ
เกิดมาก็เป็นบ่
เฮ้ยบ้าๆเล็ก เดี๋ยวนะคะ
ให้มาเบิ่งข้างนี่มันหมักแตง หมักแตงฮักกระปลูก ประมาณได้เดือนเนี่ยได้เป็นดอกฟาง บรรยากาศของสวนพี่น้อง หมักแตงอันนี้ ฟ้าฝ่าบรรยากาศแดดค่ะดีพี่น้องเลย เออข้ามตัว บัวร้ายไปได้
ฮัน เบียร์จ้าฮัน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 
พืชผักสวนครัว อันนี้มะพริกมะฮุ่ง
ไปบอกบอกคุณก่อน
แต่ว่าปีนี้ เอื้อยหันลองปลูกทุเรียนเบิ่ง
ตัวนั้นนี่
ต้นมะทุเรียนแต่มันบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลูกได้หลายเดือนแล้วแหละอันนั้นก็ต้นมะฮุ่งเนาะพอพอ พอได้ตำ มะฮุ่งวางฝุ่นแห้งๆอันนี้ต้นมะเขือเด้นี่ถ่วมหัว
เก็บ
พอพอ นั่นนี่ อุ้ยปิดมันเพียงอีกเลย
บอมันชุบแล้ว อืม เอาไม่แน่
หมากพริกพี่น้องหรือว่าหมากเพชรห้ากระปุก
เออพวกหาแล้ว
วางฝุ่นลิ้นๆปลูกคนห้าก็ใส่ปุ๋ยฝุ่น เบื่อโซนเบื่อนั่นก็ก็เพชรก็มะฮุงสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจหลายๆสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสาวกู ลาไปก่อนเด้อ
เอาไว้เอาของนี่ไอ้
นี่พี่น้อง วิธีปิดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่
เห็นไหมไปต่อ ไปต่อนะ สวัสดีก็คือก็ใจบ้าคือแก่เลย
ฝากกดติดตามหน่อยแม่กดหัวใจให้หน่อยแม่
ก็ดีใจเป็นกำลังใจสาวกูเลยเด้อ